มาดูโครงการจากกองทัพภาคที่ 2 กันบ้างนะคะ ในโครงการพี่ทหารสานฝัน Inspiration Talk ค่ะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการศึกษาพัฒนาตนเอง และให้เยาวชนมีความรักเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์กองพลทหารราบที่ 3 ค่ายสุรนารีพลโทธเนศวงศ์ชอุ่มแม่ทัพภาคที่ 2 ได้เปิดโครงการพี่ทหารสานฝัน Inspiration Talk เพื่อสร้างโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพของนักศึกษาวิชาทหาร และเยาวชนในถิ่นทุรกันดารพื้นที่ห่างไกลในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างเท่าเทียม ทั้งในเมืองและชนบทค่ะ
โดยกิจกรรมดังกล่าวนะคะ มีผู้บังคับบัญชาหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 2 เข้าร่วมนะคะ อาทิพลโทปรีชาจึงมั่นคง แม่ทัพน้อยที่ 2 รองแม่ทัพภาคที่ 2 แล้วก็ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 เป็นต้น ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นโดยกองกิจการพลเรือน กองทัพภาคที่ 2 ได้นำนักศึกษาวิชาทหารตัวแทนนักเรียนระดับมัธยมศึกษาในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมา พร้อมทั้งถ่ายทอดสัญญาณภาพการจัดกิจกรรมผ่านโปรแกรม Zoom นะคะ ไปยังโรงเรียนมัธยมศึกษาในหลายโรงเรียนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
สำหรับกิจกรรมพี่ทหารสานฝัน Inspiration Talk จัดขึ้นสืบเนื่องติดต่อกันเป็นทุกปีค่ะ เพื่อให้นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีความพร้อมในการสอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เปิดโลกทัศน์ให้นักเรียนได้เรียนรู้นอกห้องเรียน ผ่านการเรียนการสอนแบบบูรณาการ สร้างแรงบันดาลใจในการศึกษาพัฒนาตนเอง และให้เยาวชนมีความรักเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ
โดยในปี 2564 นี้นะคะ กองทัพภาคที่ 2 ได้มีการสานต่อโครงการทหารสานฝันให้ต่อเนื่องค่ะ มีการดำเนินงานนะคะ ได้แก่กิจกรรมมอบทุนการศึกษาพี่ทหารสานฝัน ทหารสานฝัน Inspiration Talk นะคะ พี่ทหารสานฝันสู่ทำเนียบรัฐบาล และวันนี้ค่ะ กิจกรรมทหารสานฝัน Inspiration Talk ทางกองทัพภาคที่ 2 ก็ได้เชิญวิทยากรสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ประกอบไปด้วยอาจารย์ศักดิ์ สุรินทร์นะคะ จงอาจหรือว่าครูณะค่ะ เป็นติวเตอร์ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ พันเอกนายแพทย์ภาคโลหารชุนหรือว่าหมอภาคนะคะ วีรบุรุษถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ร้อยตรีหญิง วาสนาอินโฉมงามค่ะ อดีตนักศึกษาวิชาทหาร ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 21 อดีตมิส ซูปราเนชั่นแนลนครราชสีมาไทยแลนด์นะคะ ก็มาพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักเรียนที่ให้ได้มีข้อคิดแล้วก็มีแรงผลักดันในการดำเนินชีวิต ทั้งในเรื่องของการเรียนแล้วก็อนาคตที่ดีต่อไปค่ะ